อ่ะยืนขึ้นลูก ตัวไหนยืนขึ้นลูก B
B bird นกกันไหนครับ
โอ้ ตบมือให้ต้นน้ำหน่อย เอาให้ teacher ลูก
เลย
วางลูกเก่งมาก อ่ะต่อไป
เทมไปเทม
item ไป
เทมหน้า
ตัวอะไรลูก E ตัวไหน E ลูก
E ไข่อันไหน
อันไหนไข่ลูก อันไหนไข่ลูกไข่ A
วางไว้เลย
ต่อมา ฟ้าใสมา ฟ้าใส
เอาวางไว้เลยเทมเอาวางไว้เลย
ฟ้าใสมา ฟ้าใส
เทมไปนั่ง
ฟ้าใส นั่งลงค่ะ ฟังก่อนนะ
นโม
ตัวไหนคะ C cat แมว
แมวไหนลูกภาษา
ฟ้าใสมองเลยค่ะ มองเลยค่ะ A
วางไว้เลย
พี่พัดมา พี่พัด พี่พัดมา พี่พัด
พัดไปพัดไปพัด เราพี่เชื่อบอก
พัดนั่งลงลูก ไม่อมนิ้วครับ เอามือออกลูก ต่อ ตัวไหน A ลูกพี่พัด ตัวไหน A ant มด A พี่เพชรมา พี่เพชรมา พี่เพชร พี่เพชรมา พี่เพชร พี่เพชรอยู่ไหน พี่เพชร พี่เพชรเร็ว พี่เพชร
ไปเร็วเพชรเร็วออกมาเลย
พี่โอ๊ตมา พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตก็ได้ พี่โอ๊ตมา พี่เพชรมาก่อน พี่เพชรมาก่อนลูก พี่เพชร พี่โอ๊ตด้วยก็ได้
ถอย
F fish ปลาตัวไหนลูกพี่เพชร F fish ปลา
ไปอยู่ไหน
F fish ปลาพี่เพชรเร็ว A ให้วางไว้เลยลูก พี่ วางลูก พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตลูก พี่โอ๊ต พี่โอ๊ต ตัวไหน D ลูก D dog ค่ะ D dog ตัวไหน D dog D ตัว D A ตบมือ ตบมือ พี่กับอะไรเนาะน้องออโต้ ออโต้มา ออโต้ ออโต้มาครับ ออโต้มา ออโต้มา เกล เกล ออโต้มาลูก ออโต้มา ออโต้ออกมาครับ ออโต้ออกมาเร็ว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  ออโต้ออกมาลูก เหยียบเลยลูก C cat แมว A ตบมือ ตบมือ
เก่งมาก
ต่อไปมาวินมา มาวิน มาวินมา มาวิน
มาวินไปมาวิน
มาวินครับมา
มาวินรอก่อนนะครับ
เร็วเอามาวินอ่ะ
นั่งลงนั่งลงต้าอย่าพึ่ง
เร็ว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 อีกคนนึง E A ไข่เร็วลูก อันไหน E A ไข่ A วางเลยลูก ออกัส ออกัส ออกัสมา ออกัสเร็ว ออกัสมา
ไปเอากัน
กัสมาลูก ตัวอะไรเร็วเร็ว ออกัสตัวอะไรลูก F fish ปลา A